เกี่ยวกับพวกลอตเตอรี่อะไรเงี้ยเลขอะไรเงี้ย มาบ่อยมากจนเรา ก็มีวันหนึ่งก็ลองกดเข้าไปดูว่าถ้าอยากได้เลขเด็ดงวดนี้ เลขเด็ดอะไรออกเนี้ยเราก็เลยลองกดเข้าไปดูมันก็จะมีมาตลอดทุกๆทุกๆวิกอะค่ะทุกๆงวดที่ก่อนที่หวยจะออกประมาณ3วัน จนตอนหลังๆมันเราเห็นว่ามันกินเงินนะคะงวดหนึ่งก็ประมาณ30 บาท เดือนหนึ่งตก60 บาทส่ง sms กลับไปว่าเรายกเลิก อย่างที่เขาบอกว่าต้องพิมพ์ stop อย่างเงี้ยหยุดที่จะยกเลิกแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีข้อความตอบกลับมาว่าข้อความของคุณได้ยกเลิกแล้วนะถ้าหากสนใจบริการใหม่ให้ติดต่อไปกับเขาใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยติดต่อไปเลยพอหลังจากงวดต่อมาก็มาอีกอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยอยู่2 ครั้งจนมีอยู่ครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเนี่ยเราส่งไปแล้วเราบอกว่า ก็พูดว่าไม่เอาแล้วโว้ยอะไรเงี้ยเป็นภาษาที่พิมพ์ไปเงี้ยว่าไม่เอาแล้วโว้ยแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ส่งไปว่าถ้าหากยังส่งมาอีกเนี่ย จะออกรายการเรื่องจริงผ่านจอเพราะว่าเป็นพวก18มงกุฎอะไรเงี้ยส่งกลับไปอีก แล้วก็มันก็ตีกลับมาว่าข้อความของคุณอะผิดอะไรเงี้ย
SMS ที่ผู้ใช้บริการได้รับเนี่ยมี 2-3 ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือว่าอย่างเช่นแจ้งยอดเงิน ใครใช้ prepaid หรือ one to call เนี่ยก็ได้รับว่ายอดเงินตนเองเหลืออยู่เท่าไหร่ หรือว่ายอดเงินน้อยละจะต้องไปเติมเงินเพราะว่าไม่สามารถจะโทรออกได้ ชนิดที่2เนี่ย ก็คือ SMS แจ้งหรือรายงาน สิ่งที่ตัวเองได้สมัครบริการเอาไว้ อย่างเช่นเราไปสมัครรับข่าว เมื่อวันนี้มีคนใช้เยอะนะครับ รับข่าว 29 บาทต่อเดือน ปลายเดือนนี้ก็ได้รับ SMS มา เหมือนกับรายงานว่าท่านสมัคร 29 บาทต่อเดือนเอาไว้ ประเภทที่ 3 ที่ผมเข้าใจว่าพวกเราคุยกันเยอะ ก็คือเรื่องที่บอกว่าได้รับมาเยอะๆแยะเนี่ยเกิดจากว่าเราเอาเบอร์บางครั้งเอาเบอร์บริษัท ของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยไปไว้กับบัตรเครดิตคาร์ดบ้าง ไปทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับร้านค้าบ้าง กับอื่นๆก็ตามที่เขารับทราบเบอร์โทรศัพท์ และเหล่านั้นเนี่ยหาวิธีการส่งข้อความ มาที่มือถือของเรา
คนส่วนใหญ่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือก็มักจะพบกับปัญหาแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ทางรายการของเรามีทางออกสำหรับเรื่องนี้แล้วครับ
หากท่านได้รับแล้วก็พบว่าได้รับข้อความโฆษณาและรู้สึกรำคาญไม่อยากจะได้รับเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่ call center ของเรา 1175 เนี่ยแล้วก็ทางเราจะจัดการ ใส่หมายเลขเอาไว้เพื่อจะบล็อก incoming SMS หรือ SMS ที่ขาเข้า ออกจากเหล่าผู้ให้บริการที่ส่งอยู่ มันอาจจะมีตกหล่นอยู่บ้างในกรณีส่งมาจากเครือข่ายอื่น นะครับซึ่งวันนี้มีเยอะ เรากำลังหาวิธีการแก้ไขซึ่งเราเตรียมการไว้ในช่วงปลายปีนี้ ก็น่าจะแก้ไขได้หมด 100%
ใครที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจากบริการในโทรศัพท์มือถือของคุณด้วยบริการที่คุณไม่เคยใช้แล้วก็ตอนนี้ทราบแล้วนะครับว่าทางออกทางแก้นั้นต้องทำอย่างไร ก่อนจากกันวันนี้นะครับไปดูตัวอย่างสัปดาห์หน้าก่อนแล้วเราจะลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องจริงผ่านจอวันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าราตรีสวัสดิ์ครับ